ในทุกๆความฝันของการสร้างบ้าน มีเรื่องราวมากกว่าผนัง หลังคา หรือเส้นสายของงานสถาปัตยกรรม และที่ J-Con Home Studio เราตั้งใจพาคุณเข้าไปเห็นของจริงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ว่าบ้านหนึ่งหลังต้องผ่านอะไรบ้างกว่าจะสมบูรณ์แบบ เส้นทางจากแบบสู่บ้านจริง จุดเริ่มต้นของทุกโครงการ คือความต้องการของเจ้าของบ้าน เราเชื่อว่าแบบที่ดีต้องตอบโจทย์การใช้งานจริง ไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่ต้องใช้ชีวิตได้อย่างลงตัวทุกวัน ในช่องนี้คุณจะได้เห็นกระบวนการตั้งแต่การวางผังให้เหมาะกับทิศแดด ลม และสภาพพื้นที่ การเลือกวัสดุที่คุ้มค่าใช้งานได้นาน การคุยงานร่วมกันระหว่างทีมสถาปนิก โฟร์แมน และวิศวกร ทุกขั้นตอนคือการออกแบบด้วยเหตุผลและด้วยความตั้งใจ งานก่อสร้างจริงที่โปร่งใส J-Con Home Studio จะพาคุณลงไซต์งานจริง เห็นช่างทำงาน เห็นการวางระบบโครงสร้าง เห็นรายละเอียดที่หลายคนไม่เคยรู้ เช่น การเสริมเหล็กให้เหมือนแบบ การตรวจระดับคาน พื้น และเสาของทุกจุด รวมถึงขั้นตอนที่ช่วยป้องกันปัญหาในอนาคต เพราะเราตั้งใจให้ผู้ชมเข้าใจว่าบ้านที่ดีต้องเริ่มจากฐานที่มั่นคง และงานที่โปร่งใส คุณภาพที่ซ่อนอยู่ในรายละเอียดในงานก่อสร้างทุกมิลลิเมตรสำคัญ เราจึงให้ความใส่ใจในงานปูนที่ต้องเนียน งานโครงสร้างที่ต้องได้มาตรฐาน งานระบบที่ต้องปลอดภัย งานตกแต่งที่ต้องสวยและใช้งานได้จริง ช่องนี้จะทำให้คุณเห็นว่าความละเอียดเล็กๆ คือสิ่งที่รวมกันเป็นบ้านที่น่าอยู่หลังหนึ่ง พื้นที่ชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นด้วยความตั้งใจ บ้านไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้าง แต่เป็นพื้นที่ของการเติบโต ความสุข และช่วงเวลาสำคัญของทุกคนในครอบครัว เราจึงอยากแบ่งปันประสบการณ์ แรงบันดาลใจ และแนวคิดการสร้างบ้าน ให้ทุกคนได้เรียนรู้และเข้าใจคุณค่าของงานก่อสร้างมากขึ้น หากคุณกำลังหาความรู้ แรงบันดาลใจ หรืออยากเห็นผลงานจริงจากทีมมืออาชีพ ที่นี่คือพื้นที่ของคุณ J-Con Home Studio จากแบบสู่บ้านจริง ด้วยคุณภาพและความตั้งใจ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ครับ